ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆครับสำหรับวันอังคารที่ สิบสี่ กันยายน สองห้าหกสี่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับ พาเพื่อนๆมาหากับข้าว หาเมนูสำหรับการกักตัวในวันพรุ่งนี้ ก็เหมือนเดิมครับ พามาดูเบ็ดในยามค่ำคืนนะวันนี้ดีหน่อยครับฝนไม่ตก ก็ใส่อยู่ณทุ่งนาเหมือนเดิมที่เดิม <laughs> คือเพิ่มเติมมาอย่างเดียวคือเพิ่มเติม เบ็ดมาอีกประมาณ สี่ห้า อันนะอุ้ย โอ้โห ลื่น <laughs> มาดูอันแรกของเราเลยดีกว่าครับ ก็ไม่มีอะไรครับ <laughs> เปล่าๆเบ็ด ไทยประดิษฐ์ครับทำจากไม้ยูคา อ่าลองดูครับ จะหักอีกไหมล่ะ นี่ ก็ตัดไม้ยูคามาทำครับ อันต่อไปครับ อื้อหือเงียบ เหมือนจะได้กินอาหารแห้งนะครับ หรือว่าได้กินลูกปลาเนี่ย เห็นแต่ลูกปลาวิ่ง เดินค่อนข้างยาก เพราะว่าคันนามันเล็กอะครับ มาดูตัวนี้ ก็ปลาเปล่าครับ อื้อหือ เหมือนจะได้กินอาหารแห้งเลยครับวันนี้ มาดูอันต่อไปครับ อันต่อไป ก็เปล่าเปล่า เบ็ดไทยประดิษฐ์ครับ ลองดูครับ เหมือนมากเลย เฮ้ย จม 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 ลองดูครับ อันนี้จม นี่เหมือนจะได้กินเลย จมติดน้ำเลย เหมือนมากเลยครับ มาลุ้นกันดูว่าจะได้ปลาอะไร เดี๋ยวต้องจับตรงยอด เดี๋ยวมันหัก อ่า อันนี้ อ้าว เปล่าเปล่าครับ <laughs> ปักไว้คืนครับ อื้อหือ อุตส่าห์ดีใจ คืองงทำไมมันถึงจม อื้อหือ ความรู้สึกเหมือนจะได้กินอาหารแห้งเลย วันนี้ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ เปล่าเปล่า ผมว่าพรุ่งนี้ผมกับเพื่อนน่าจะได้กินมาม่าแน่นอน อ่า หรือไม่ก็ปลากระป๋อง หรือถัดไปก็เป็นไข่ครับ <laughs> คาดว่าน่าจะใช่ครับ อันนี้ก็เปล่าๆเหมือนกัน คือไม่มีเลย อื้อหือ สงสัยเป็นวันพระ ดวงไม่ค่อยมีครับ ทำบาปไม่ขึ้นวันพระดูไป อันต่อไปก็ เงียบเหงาครับ อื้อหือ เงียบทุกอัน อันนี้ก็เงียบครับ สงสัยจะได้กินเจแน่นอนครับสำหรับการกักตัวในวันพรุ่งนี้ อ่า ปกติผมใส่แล้วมันติดทุกวันเลยนะ วันนี้สงสัยจะไม่มีดวงหรือว่า ต้องลุ้นรอบเช้า ต้องลุ้นรอบเช้าหรือเปล่า อันนี้ก็เปล่าๆครับ เราดูอันถัดไป เฮ้ย อันนี้ก็เปล่าๆครับ ทางนี้ก็ด้วย อื้อหือ อาหารเจ น่าจะใช่ ปกติมันจะติดดีในช่วงดึกนะครับ อันนี้ไม่มีเหยื่อแล้ว เหยื่อหมด ก็เหมือนเดิมครับ <laughs> ไม่มีเหยื่อมาเติม อ่า อันนี้ ก็เหมือนเดิมครับ อื้อหือ เหยื่อหมด เหยื่อไม่มี โอเคครับ เหลืออันสุดท้ายไปลุ้นกัน อ่า วันพระสงสัยจะทำบาปไม่ขึ้นครับ อุ้ย เดินแบบค่อนข้างลำบากมากเลย ปีหน้าคงต้องดันคันนาแบบรถยนต์เข้าได้ <laughs> จะได้วิ่งเลย จะได้เดินไม่ลำบาก โอเคครับ ใกล้ถึงแล้ว อันสุดท้ายกัน มาดูอันสุดท้าย อันสุดท้ายท้ายสุดก็ เปล่าๆครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น สรุปพรุ่งนี้ก็อาหารเจครับ วันนี้วันพระคงจะทำบาปไม่ขึ้น อ่า ไม่ได้ปลา <laughs> เดี๋ยวรอบเช้าเดี๋ยวจะพามาดูอีกทีหนึ่งนะ ว่ามันจะมีติดบ้างหรือเปล่า อันนี้เป็นรอบกลางคืน ปกติกลางคืนมันจะติดนะ รอบเช้าไม่เคยติดเลยตั้งแต่ใส่มา อ่า จะติดเฉพาะกลางคืน ครับ เราก็จะมาตามหาเมนูในการกักตัวในวันที่เจ็ดของเราต่อ ก็อาจจะสั่นๆหน่อยนะครับกล้อง อ่า พอดีว่าถือกับมือ เอาเมื่อคืนไปหาไม่มีอะไรเลย ตอนเช้าผมก็ไม่ค่อยมีความหวังเลยนะ <laughs> คือปกติตอนเช้ามันไม่ค่อยติดครับ อ่า มันจะติดช่วงกลางคืนนะครับ ที่เคยใส่ๆมา เอ้ย ก็เหมือนเดิมครับ เปล่าๆ อ่า ผู้สาวโมเบ็ดมาแบบใหญ่มากนะฮะคิดว่าจะโดนปลาลากอีก <laughs> ที่ไหนได้ครับ ไม่มีอะไรติดเลย คาดว่าคงไม่พ้นอาหารแห้งแน่นอน อันนี้ก็ เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรมากินเลย เหยื่อก็ยังอยู่เหมือนเดิม สงสัยใส่วันพระแบบ ยังไงอะ ทำบาปไม่ขึ้น เหมือนเดิมครับ ไม่มีเลย เงียบ ตัวนี้ก็หมดแต่เหยื่อครับ ค่อนข้างที่จะปลงแล้วนะครับสำหรับเมนูวันนี้ คงจะได้ไปกินไข่กินมาม่าปลากระป๋อง ก็อยู่เหมือนเดิมครับเหยื่อ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ แน่นอน <laughs> อาหารแห้งแน่นอน ทางนี้ก็เหมือนเดิมครับ ทางนี้ก็เหมือนเดิม เหมือนเดิม <laughs> โอเค มันก็ใกล้หมดแล้ว คงจะไม่ได้อะไรกิน อ่า น่าจะไม่มี ก็เหมือนเดิมครับ สรุปคงจะได้กินจริงๆ อันนี้เหยื่อหมดเฉยๆ น่าจะหมดตั้งแต่เมื่อคืนที่มาดู เพราะไม่มีอะไรเติม อันนี้ก็ ฮ่า <laughs> มาดูครับ อันนี้ อันนี้ก็เปล่าๆครับ อันสุดท้าย ก็เปล่าๆครับ อ่า อันทางนู้นเหยื่อหมด อันสุดท้าย ทางนู้นเหยื่อหมดตั้งแต่เมื่อคืน สรุปคือ ได้กินมาม่าครับ ได้กินอาหารแห้ง มาม่าปลากระป๋องหรือไข่ดีอะ สำหรับเมนูวันนี้ <laughs>